สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่หน้าโครงการเคหะชุมชนหลักสี่ ก็จะพามาดูชุมชนหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ โดยชาวชุมชนพร้อมใจกันรื้อบ้านที่บุกรุกพื้นที่สาธารณะ ซึ่งตั้งบ้านอยู่ริมคลองเปรมประชากร ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ผมจะพามาดูชุมชนมิตรประชาพัฒนา ขณะนี้ชาวชุมชนนะครับกำลังมีการรื้อบ้านที่บุกรุกออกจากแนวคลอง บ้านที่มีการรื้อนะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงปากซอยทางเข้าชุมชน ก็คือบริเวณโครงการเคหะชุมชนหลักสี่ ไปจนถึงถนนเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ก็ประมาณ 500 เมตร เมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบว่าสองข้างทางเดินเนี่ยก็จะมีการรื้อบ้านนะครับ ดูแล้ว เพิ่งมีการรื้อนะ เพราะว่ายังรื้อไม่หมดนะครับ มีบางหลังก็รื้อออกไปหมดแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ยังมีการรื้อถอนอยู่ โดยบ้านที่อยู่ฝั่งติดคลองนะครับ ก็จะเป็นฝั่งด้านซ้ายที่ผมเดิน ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่อยู่หลังศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์นะครับ ตรงนั้นเป็นชุมชนเปรมสุขสันต์ ซึ่งยังไม่มีการรื้อย้ายนะครับ ที่ได้สอบถามดูนะครับ ทางชุมชนเปรมสุขสันต์ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ก็เป็นภาพการรื้อถอนแบบสดๆเลยนะครับ ที่ผมเดินเข้ามา ก่อนที่จะมีการสร้างบ้านหลังใหม่นะครับก็ต้องมีการรื้อถอนก่อนตอนนี้กำลังรื้อถอนเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้กับผู้รับเหมานะครับ เขาจะมีการสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ ก็จะเห็นเป็นสภาพนะครับบ้านเก่าๆโทรมๆแบบนี้แหละ ต่อไปนะครับเมื่อมีการสร้างบ้านเนี่ย หลายท่านที่รับชมคลิปของผมนะครับก็จะเห็นว่า บ้านหลังใหม่ที่เขาก่อสร้างเนี่ยมีความสวยงามภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนไปแบบ ผิดไปเลยจากที่เคยเห็นเป็นสลัมแบบริมคลองนะครับก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ที่มีความแข็งแรงแล้วก็ดูสวยงาม พร้อมกับเขื่อนแล้วก็มีทางเดินด้วย หลังนี้ ยังมีการรื้ออยู่นะครับผมเห็นมีการรื้อถอนอยู่นะครับมีคนเข้าไปรื้ออยู่ ชุมชนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นซอยแบบเล็กๆเลยนะ ซอยที่ จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละครับที่จะวิ่งได้ น้ำในคลองเปรมประชากรนะครับตอนนี้ดำมากๆเลยนะ ดำนะครับดำแบบดำสนิทเลยนะ เมื่อรื้อถอนบ้านนะครับจากริมคลองจนหมดนะต่อไปก็จะมีการพัฒนานะครับมีการปรับสภาพน้ำการ ระบายน้ำต่างๆเนี่ยก็จะดีเวลาฝนตกนะครับการระบายน้ำก็จะคล่องตัวนะไม่มีบ้านมาขวาง แล้วก็ จะทำให้เกิดความสะอาดด้วยนะครับไม่สกปรก เวลามีบ้านลุกล้ำริมคลองนะครับ ก็มี จะทำให้เกิดความสกปรกมากนะ ห้องสุขาต่างๆนะครับบางทีก็ไปอยู่กลางคลองเลยก็มีนะ พี่คนนี้ก็รื้อบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงผมลองสอบถามดูนะ ว่าเขาจะย้ายไปไหน
มารื้อบ้านนะครับ รื้อบ้านนะ
ครับผม
<laughs>
รื้อหน่อย
รื้อเองเลย
รื้อแรงก็ไม่รู้จะจ้างใครครับ
อ๋อ
รื้อไปปลูกเอง
เราก็ต้องเก็บไม้อ๋อพี่ไปปลูกเอง
ครับผม
ไปปลูกที่ไหนฮะ
อับนอก ชัยนาท
กับชัยนาทอ๋อ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่เดิมแล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วเพราะอายุมา60แล้วส่งไม่ไหวอ่ะ
ไม่เอา เราส่งไม่ไหว
อีก30 ปีอ่ะจะตายก่อน
ก็คือพี่มีบ้านอยู่แล้วสบาย
นี่
ไม่เป็นห่วง
ลูกๆเขาก็ไม่เอากัน ก็เลย
มีคนเอาก็ยังดีนะเขาไม่เอา
ก็ตีราคาให้2,000วงกบก็ไม่ได้แล้วลูกสาวเขาไม่เอาเขาอยู่หออยู่
ที่ในเมืองก็น่าจะเอานะ เขามีที่ไปแล้ว
เขาอยู่ไอ้ทันตกรรมด้วยไม่โดนนู่น
อ๋อ อ๋อ
ก็เลย เขาไม่เอาเขาบอกขอโทษมาอยู่ก็เลยไม่อยู่แล้ว
เขาไม่เอา ที่ดีนะจริงๆแล้วนะ
ผมเดินเข้ามาในซอยเรื่อยๆนะครับ ก็ได้มาเจอกับคุณสุนทร ผู้ซึ่งเป็นประธานชุมชน มิตรประชาพัฒนา ก็ได้เป็นผู้อาศัยแล้วก็เติบโตมาในพื้นที่นี้ ได้ให้ข้อมูลกับทางช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าว่า ชุมชนมิตรประชาพัฒนาได้รื้อบ้านที่บุกรุกออกจากแนวคลองจำนวน 94 หลังคาเรือน ชุมชนก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ ที่ผ่านมานะครับก็มีบ้านลุกล้ำแนวคลองก็เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ ขณะนี้ชาวชุมชนกำลังเร่งรื้อถอนบ้านเพื่อมอบพื้นที่ให้กับผู้รับเหมา มาดำเนินการก่อสร้างบ้านให้เป็นไปตามแผนงาน โดยสมาชิกส่วนใหญ่ ได้เข้าร่วมโครงการ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทางประธานชุมชนยังกล่าวต่ออีกว่าในอดีตน้ำในคลองใสสะอาด เด็กลงเล่นน้ำกันสนุกสนานสามารถนำมาใช้ได้เคยเล่าให้คนรุ่นหลังฟัง แทบไม่มีใครเชื่อเนื่องจากปัจจุบันน้ำในคลองเปรมประชากรดูสกปรกแล้วก็มีสีดำ และยังมีกลิ่นเหม็นด้วย สำหรับสมาชิกที่ได้รื้อบ้านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ ในขณะที่รอการสร้างบ้านหลังใหม่ โดยแต่ละหลัง ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 3,000 บาทเป็นเวลา 1 ปี โดยจะต้องมีหลักฐาน โดยเป็นภาพถ่ายบ้านก่อนรื้อขณะรื้อบ้านและก็หลังจากรื้อบ้านเสร็จแล้ว ก่อนจบการสนทนานะครับคุณสุนทรยังได้บอกว่าสิ่งที่หลายชุมชนต้องคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือการสื่อสารกับคนในชุมชนต้องชัดเจนเราสื่อสารกับเขาเข้าใจแค่ไหนเรารู้อะไรมาต้องบอกให้เขารู้และสิ่งไหนที่เขาต้องการปัญหามีอะไรบ้างเราต้องเข้าใจเขาทำทุกอย่างให้มีความโปร่งใสที่สุด ผมอยากเห็นชุมชนผมเจริญมีความมั่นคงและก็ปลอดภัยจากยาเสพติด ก็เป็นคำกล่าวนะครับ จากประธานชุมชนมิตรประชาพัฒนาขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูล ที่บอกกับทางช่อง VNP มีเรื่องเล่า ด้านหน้าผมก็เป็นถนนเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ วันนี้พามาที่ชุมชนมิตรประชาพัฒนาก่อนที่จะมีการสร้างบ้านนะครับก็ต้องมีการรื้อถอนก่อน ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เข้ามาทำคลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ